จากสถานการณ์วิกฤตไฟป่าและหมอกควันในช่วงฤดูแล้งในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนบนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา ได้สร้างผลกระทบในด้านต่างๆในวงกว้าง
งานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะได้สื่อสารกับประชาชนเกี่ยวกับภัยของหมอกควัน
ทางด้านสุขภาพ สิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยว การคมนาคมนั้น กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินโครงการรณรงค์ป้องกันลดการเผาในที่โล่งและหมอกควัน การสร้างเครือข่ายภาคีร่วมพัฒนา รวมพลังหนุนชุมชน ลดไฟป่า ลดหมอกควัน ปัจจุบันมีชุมชนจำนวนมากที่ได้ลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน เกิดการสั่งสมประสบการณ์ความรู้ต่างๆอย่างมาก และนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของชุมชนต้นแบบการจัดการไฟป่าหมอกควัน
อย่างป่าไม้เนี่ย ที่เขาดูแลตึงวันเนี่ยก็บ่มีการเผา เพราะว่าเขามี ตั้งเวรยามไว้
อืม
คอยดูแล คือจัดจัดกลุ่มของอาสาสมัครรักษาป่าของเราเนี่ย
เจ้า
ลาดตระเวนแล้วก็ อัน เฝ้าระวัง เพราะว่าช่วงนี้เรา เจ้าบ้านก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากใบตองตึง ซึ่งนำไป
อืม
ไปไพแล้วก็นำนำไปขายก็มีเป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านของเรา
อืม
คือมันก็ลดปริมาณใบไม้ ที่มันจะเป็นเชื้อเพลิงตัวเอง
เจ้า
เพราะว่าแต่ละปีเนี่ย ใบตองตึงออกจากหมู่บ้านเรานี่เป็นล้านๆไผ่
อืม
ทำให้เศรษฐกิจแต่หมู่บ้านใกล้เคียงที่บริเวณในป่าเรานี่ก็มีรายได้ แล้วก็ได้ประโยชน์จากป่านี้นัก แล้วก็ทุกคนก็มีส่วนร่วมมีมีความห่วงแหน ถ้าเกิดไฟขึ้นที่ไหนขึ้นมาก็ชาวบ้านก็จะร่วมกันไปดับ
จะเห็นว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้น เกิดบนพื้นฐานความตระหนัก และมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ ซึ่งสามารถลดปัญหาไฟป่าและหมอกควันลงได้ ดังนั้นการผสมผสานความรู้ทางด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิทยาการสมัยใหม่ที่เกิดขึ้น เป็นตัวอย่างสำคัญของการปรับตัวของภาคประชาชน ที่ควรได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังต่อไป